สวัสดีค่ะ รถบ้านราคาถูกมาอีกแล้ว วันนี้เราจัดหารถที่ราคาที่ทุกคนจับต้องได้กับราคา 129,000 บาท กับ Nissan Tiida นะคะ 1.8G Hatchback ปี 2006 ไมล์ 140,000 กว่ากิโลค่ะ เครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างนี้สมบูรณ์มากๆนะคะ รถขับดีมากภายในสวยใช้ต่อได้เลยค่ะ เอกสารครบพร้อมโอน ไม่เคยติดแก๊ส จัดไฟแนนซ์ได้เต็ม ฟรีดาวน์ซื้อสดไม่มี VAT นะคะ ค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ถ้าคนไหนที่กำลังมองหารถราคาถูกและสภาพนางฟ้านี่ต้องคันนี้เลยค่ะ สนใจนะคะ รถจอดอยู่ที่รามอินทรานะคะ หรือสนใจสั่งจองรถโทรมาที่เบอร์ 0848361948 ค่ะ และอย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดตามและกดแชร์ให้กับช่อง YouTube รถบ้านราคาถูกด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ